Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำถึงวิธีการปลูก Nobbly Tree หรือต้นมะเดื่อยักษ์ เวลาเพื่อนๆอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้มันจะมีใบๆอยู่ข้างบนเนี่ย ข้อดีที่สำคัญคือป้องกันไฟป่า และป้องกันความเปียกชื้น ถ้าเพื่อนๆสร้างของที่อยู่ใต้ร่มเงามันเนี่ย ที่สำคัญคือผมว่ามันสวยแล้วก็ปลูกไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น มาครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ basic การพายเรือออกทะเลก่อน โดยผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้แค่เรือกับไม้พายก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปใช้คันบังคับใบลงใบเรือเลย เพราะว่ามันยุ่งยาก แล้วก็ใช้แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะจบ end game ได้เหมือนกัน ความจริงมันไม่มีอะไรเลยก็คือแค่พายไป เราอยากจะพายไปตรงไหนเนี่ย เราก็แค่กดคลิกขวาตรงนั้นน่ะ เนี่ยสมมติว่าจะพายไปตรงเนี้ย แล้วเราก็จะเบรกก็วิ่งมาตรงนี้เบรกชะลอมันจะได้แบบไม่ชนหนัก ถ้าไม่ชนหนักเนี่ยเรือเราตรงนี้มีพลังชีวิต แต่ถ้าใช้ใบเรือพูดตรงๆเลยว่าไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> โอ้
ควบคุมยากเนาะถ้าใช้ใบเรือ
มันยากไปใช้ใบเรือเนี่ย ผมว่าอย่าใจร้อนเลยว่ะคือเราเนี่ยทำเรืออย่างนี้ดีกว่า เนี่ยมันคุมง่ายกว่าอะไรกว่า แล้วก็ บนเรือเราก็มีวางของได้เยอะแยะเลย แต่ถ้ามีชักใบขึ้น มีสมอ มีคันบังคับเนี่ยโอ้โหเรือเรานี่แน่น เดินเทินแทบไม่ได้เลย basic การพายเรือก็คือเอาใบพายเอาไว้ที่มือ แล้วก็คลิกขวาเป็นจังหวะ 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ คลิกรัวๆเนี่ยมันจะเปียกแล้วมันก็เรือก็จะไม่เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยนะ อยากจะพายไปตรงไหน อยากจะเลี้ยวไปตรงไหนก็แค่วิ่งไปตรงนั้น แล้วก็คลิกขวาตรงนั้นครับ ก็แค่นั้นเองง่ายมากเลย แล้วเวลาจะถึงฝั่งเนี่ยก็ให้เบรกหน่อยเบรกก็คือวิ่งไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็พายให้เรือมันชะลอลงหน่อยก็แค่นั้นเองครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุเรือได้รับความเสียหายอย่างเช่นตอนนี้ เราสามารถที่จะใช้ไม้กิ่งหญ้าเนี่ยซ่อมเรือเพื่อเพิ่มพลังชีวิตเรือได้นะครับ แต่หากเรือเรามีน้ำพุ่งออกมาแบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆใช้ที่อุดเรือ โดยทำมาจากไม้2เหล็กในผึ้ง1ถ้าหากเพื่อนๆไม่อุดรอยรั่วเนี่ยพลังชีวิตเรือจะลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมันแตกเลย ซึ่งสถานการณ์ตอนที่เพื่อนๆเห็นผมทำอยู่เนี่ยคือไอ้ลิงเวนตะไลเนี่ยมันจะมาปล้นของผม ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาบอกวิธีการจัดการลิงเวนตะไลเนี่ยใน part หน้าก็แล้วกันนะครับ เมื่อพายเรือเป็นแล้วเนี่ยอุปกรณ์ช่วยชีวิตทั้งหลายอยู่บนเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อพายไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะเจอขวด ซึ่งเมื่อเพื่อนๆเนี่ยแกะขวดเนี่ยที่ผมกำลังเก็บเนี่ยนะพอแกะขวดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะเปิดเผยให้เห็นแผนที่ของเกาะป้าเพิร์ล ก่อนที่จะไปเกาะป้าเพิร์ลเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บสาหร่ายหรือเนื้ออะไรก็ได้เพื่อที่จะไปตากให้กับป้าเพิร์ลประมาณ 6-7 ชิ้นครับแล้วบนเกาะป้าเพิร์ลเนี่ยก็จะมีพืชตาให้เพื่อนๆเนี่ยทำลายพืชตาไปด้วยเมื่อทำทั้งสองอย่างเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเดินไปหาป้าเพิร์ลใกล้ๆป้าเพิร์ลเอาไว้ครับแล้วก็เอาขวดเปล่าเนี่ยไปแลกบูปินที่ผมกำลังจะแลกอยู่เนี่ยครับผมเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นรอกคีบง่ายไหมแค่นี้เองครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆพายไปพายมาไปเรื่อยๆในทะเลจนกระทั่งเพื่อนๆมาเจอไบโอมลักษณะแบบเป็นคล้ายๆป่าที่อยู่กลางทะเลแบบนี้เนี่ยแล้วก็จะมีลูกมะเดื่อห้อยลงมาแบบนี้สีชมพูเก็บไปนะครับเก็บไปให้เยอะๆเอาว่าประมาณ10ลูกขึ้นเลยเนี่ย ระหว่างที่อยู่ในป่าที่อยู่กลางทะเลเนี่ยไอแมงมุมเดินบนน้ำได้มันก็จะลงมาคอยกวนอกกวนใจเพื่อนๆตลอดก็สังหารมันซะครับอย่าได้ปราณี ให้เพื่อนๆพายเก็บมะเดื่อไปด้วยสังเกตในน้ำไปด้วยครับจะเจอเงาตะคุ่มตะคุ่มลักษณะแบบสีม่วงๆหน่อยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องการมันเป็นผลต้นมะเดื่อมั้งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นต้นมะเดื่อนะมันออกลูกมะเดื่อนี่จริงมั้ยแต่ถ้าหากเพื่อนๆหายังไงยังไงก็ไม่มีเนี่ยก็ลองเอาเรือเนี่ย แอบแบบแซะแซะชนชนต้นไม้ยักษ์ก็มีโอกาสสุ่มที่เมล็ดเนี่ยมันจะสุ่มตกลงมาได้เหมือนกันครับอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ลิงมันจะมานะเนี่ย
ใช่
แต่ว่าเราเตรียมไว้แล้ว
เราเตรียมพร้อมไว้แล้วเราไม่ต้องกลัว
โอ้ย
อ่ะชน
เฮ้ยนี่ไงตกแล้วตกแล้ว
เอ้ยนั่นไงนั่นไง เอ๊ะ
พอ
เอ๊ะ
เราจะเห็นว่ามันมี ไอ้นั่นอยู่ไอ้นั่นคืออะไรนี่เห็นไหม ไอ้เนี่ย
ใช่ไอ้กลมๆเนี่ยถ้ากดในแผนที่อ่ะอืม
เงาเงาอ่ะกลมๆอ่ะอยู่ใต้น้ำอ่ะ นั่นแหละคือเม็ดมะเดื่อ ให้เราเนี่ยใช้รอกคีบที่ได้จากป้าเพร์ล
ใช่
วางตำแหน่งรอกคีบให้ตรงกับรูกะกะเอาใกล้ๆก็ได้เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ activate รอกคีบเพื่อคีบเมล็ดต้นเนี้ยไอ้ต้นเนี้ย
อืม ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วไปปลูกที่บ้านน่าได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆขี่ควายแล้วก็แบกเมล็ดเนี่ยมาที่ตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเลี้ยงควายเพื่อที่จะเอาไว้แบกของเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับให้เพื่อนๆสร้างเรือแล้วก็สร้างรอกคีบอีกสักอันหนึ่งขึ้นมาบนเรือแล้วก็ไปแบกเมล็ดหนักๆอันเนี้ยขึ้นมาวางเอาไว้ในรูของรอกคีบซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการสร้างเรือฟางขึ้นมาแล้วก็แบกเมล็ดมะเดื่อขึ้นไปบนเรือฟางแล้วจุดไฟเผาให้เรือฟางมันแตกก็ได้เพื่อให้เมล็ดมะเดื่อเนี่ยมันจมลงไปในน้ำหรือจะใช้วิธีของผมแบบนี้ก็ได้ครับผมขวา จุ๋มลงไปในน้ำแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็พายออกไปเล็กน้อยผมจำได้ว่าต้องพายออกไปด้วยนะถ้าเรือทับเนี่ยมันไม่โตอีกต่างหากมันค่อนข้างที่จะแบบ เรื่องมากอยู่เรื่องมากอยู่ใช่
เรื่องมากเนาะ
เนี่ยออกไปเลยออกไปไกลๆนิดนึงเพื่อความชัวร์ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอแค่ว่าให้มันเป็นต้นขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็เอาแยมอะแยมที่เราทำมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ อ๋อแยมอันเนี้ยทามัน เดี๋ยวโตก่อนเดี๋ยวโตก่อน อ๋อนี่มาแล้วนี่คือต้นมะเดื่อหลังจากเราหย่อนเมล็ดลงไปใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้เสร็จเราก็เอาแยมเนี่ยแยมเนี่ยคลิกขึ้นไปที่โต๊ะต้นมัน นะ เฮ้ยมันโตขึ้นอีกระดับหนึ่งถ้างั้นเราก็เอาแยมขึ้นไปอีกทีหนึ่งเลย ให้มันแบบว่ามีไอเนี้ย ชมพูชมพูอย่างเงี้ยที่ผมเคยเลี้ยงนะไม่รู้เลี้ยงถูกหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพอไอชมพูหายเนี่ยเราก็ ยัดเข้าไปอีกอันนึง เนี่ยมันจะมีเงาบนพื้นเนี่ย เงาบนพื้นเนี่ยถ้าปลูกอะไรอยู่ตรงนี้เอามาใหม่ก็เว้ยไอตัวเวนี่ ปลูกอะไรอยู่ใต้เงาต้นไม้เนี่ยจะไม่ไฟแน่นอนเพราะฉะนั้นไอตัวพืชตาตัวเนี้ยก็จะไม่ต้องกลัวไหม้ไฟ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.